สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็มาสาธิตการหั่นผักกาดหอมนะคะ ผักกาดหอมอันนี้นะคะเราเอาไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องเอาไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอามาหั่น ตัดปลายนะคะของผักกาดหอมออกนะคะ อ่าเราก็จะตัดนะคะให้พอดีคำนะคะ ไม่ใหญ่ แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะคะ ถ้าเราหั่นฝอยเกินไปเนี่ย มันจะทำให้ผักกาดหอมที่เราหั่นไว้เนี่ยเน่าเร็ว ทำไมถึงเน่าเร็ว เพราะเราล้างแล้วนะคะ เราก็หั่นตามปริมาณการใช้งานให้พอดีต่อวันนะคะ เราสามารถล้างเป็นใบๆอย่างเงี้ยแล้วเก็บใส่ถุงนะคะ แช่ถังน้ำแข็งหรือตู้เย็นนะคะ ถ้าเวลามันหมดเราก็เอามาหั่นใหม่ มันก็จะรวดเร็วขึ้นนะคะสำหรับร้านไหนหรือสาขาไหนที่ยอดขายเยอะนะคะ แต่ยิ้มก็ไม่แนะนำให้หั่นไว้แบบเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราสามารถล้างแล้วก็เก็บเป็นสต็อกได้ พอหมดแล้วก็มาหั่นอย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็จะเร็ว หั่นไม่ยากนะคะ ขนาดของชิ้นนะคะก็จะไม่ใหญ่มากนะคะ พอดีคำนะคะ เนี่ยเรียบร้อยแล้วเราก็เก็บใส่ภาชนะหรือตะกร้า นะคะ นี่เตรียมใช้หน้าร้านนะคะ ผักเราก็ต้องสดใหม่นะคะ เพื่อความอร่อยนะคะ ของก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการหั่นผักกาดหอมนะคะ